สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแกนความคิดสำคัญสำคัญจากบทสรุปหนังสือที่เรียกว่าเปลี่ยนโลกเล่มหนึ่งเลยนะคะ The Wealth of Nations ของ Adam Smith ค่ะ
ครับผม
ซึ่งก็วางรากฐานเศรษฐศาสตร์มาตั้งแต่ปี 1776 นู่นเลย
นานมากครับ
เราจะมาดูกันค่ะว่าสมิธมองเห็นอะไรที่เป็นหัวใจสำคัญของการสร้างความมั่งคั่ง แล้วก็อะไรเป็นตัวกำหนดราคาสินค้าทำไมค่าจ้างคนถึงไม่เท่ากัน โดยจะเน้นไปที่ 5 แนวคิดหลักๆ จากบทสรุปนะคะ
ครับ เป็นแนวคิดที่ถึงจะเก่า แต่ผมว่ามันยังแบบทรงพลังมากนะ แล้วก็ยังช่วยให้เราเข้าใจเศรษฐกิจยุคนี้ได้ดีมากๆเลยครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่แนวคิดแรกเลยนะคะ เรื่องผลิตภาพหรือ productivity ค่ะ
ครับผม
สมิธมองว่าความมั่งคั่งจริง ๆ ของประเทศเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ทองคำหรือว่าแค่มีคนเยอะ ๆ นะคะ
อืม ไม่ใช่จำนวน
ใช่ค่ะ แต่อยู่ที่ประสิทธิภาพในการผลิตต่างหาก มีเรื่องเล่าเปรียบเทียบที่แบบเห็นภาพมากๆเลย คือให้คนงานขุดดินด้วยพลั่ว แทนที่จะใช้เครื่องจักร
อ๋อ ที่ว่ากลัวคนตกงานน่ะเหรอครับ ครับชัดเจนเลย ซึ่งตรงเนี้ยสมิธชี้เลยว่าผลิตภาพที่สูงขึ้นเนี่ยมันมาจาก 3 ปัจจัยหลักๆ นะครับ
มีอะไรบ้างคะ
1 คือความชำนาญหรือ skill ที่เพิ่มขึ้น 2 คือการลดเวลาที่เสียไปตอนเปลี่ยนงาน
อ๋อค่ะ
และ 3 คือการใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วยหรือ machinery ครับ
แล้วสองปัจจัยแรกนี่เกี่ยวข้องกันยังไงคะ
ครับสองปัจจัยแรกเนี่ยคือความชำนาญกับลดเวลาเสียเนี่ยมันเป็นผลโดยตรงจากสิ่งที่เรียกว่าการแบ่งงานกันทำหรือ division of labor เลยครับ
อ๋อ พอคนทำอย่างเดียวซ้ำๆก็เก่งขึ้นเร็วขึ้น
ถูกต้องครับ แล้วมันน่าสนใจตรงที่ว่าการแบ่งงานเนี่ยจะซับซ้อนละเอียดได้แค่ไหน มันขึ้นกับขนาดตลาดด้วย
หมายความว่าไงคะ
ก็คือถ้าเป็นเมืองใหญ่ตลาดใหญ่ เราก็จะเห็นอาชีพที่แบบเฉพาะทางมากๆ เยอะแยะไปหมดเลย เทียบกับหมู่บ้านเล็ก ๆ ที่อาจจะมีอาชีพไม่กี่อย่าง
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าพอตลาดใหญ่ขึ้น มันก็คุ้มที่จะแบ่งงานให้ละเอียดขึ้น
ใช่ครับ แล้วการขนส่งดีๆ ก็ช่วยขยายตลาด สมัยสมิธอาจจะเป็นเรือที่ขนของได้เยอะกว่าเกวียน
ปัจจุบันก็คงเป็นพวกแบบโลจิสติกเก่งๆ อย่าง Amazon อะไรแบบเนี้ยที่เชื่อมโลกเข้าด้วยกันทำให้ตลาดมันใหญ่ขึ้นไปอีก
ถูกต้องเลยครับ พอทุกคนเชี่ยวชาญจากการแบ่งงานแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วจะแลกเปลี่ยนของกันยังไง
อ่า ใช่ค่ะ
ตรงนี้แหละครับที่เงินเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก
เข้ามาแก้ปัญหาการแลกของแบบ barter ใช่ไหมคะ ที่มันยุ่งยาก
ๆ ใช่ครับ ลองนึกภาพว่าเรามีหอกแต่อยากได้เนื้อ คนมีเนื้อดันอยากได้เกลือ มันแบบวุ่นวายไม่ลงตัว
คงแลกกันไม่จบไม่สิ้นค่ะ
เงินเลยเป็นสื่อกลาง โดยเฉพาะโลหะมีค่าในยุคนั้นเพราะมันทน แบ่งย่อยง่าย หลอมรวมใหม่ก็ได้
อืม สมิธเขาแยกมูลค่าไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เขาแยกเป็นมูลค่าใช้สอยหรือ value in use อย่างหอกที่ใช้ล่าสัตว์ได้จริงๆ
ค่ะ
กับมูลค่าในการแลกเปลี่ยนหรือ value in exchange อย่างเงินที่แม้จะใช้เองไม่ได้โดยตรง แต่ใช้แลกของอื่นได้
แล้วอะไรทำให้คนยอมรับเงินคะ
หัวใจสำคัญเลยคือความไว้วางใจหรือ trust ครับ คือเชื่อว่าคนอื่นจะยอมรับเงินนี้จากเราเพื่อแลกกับสินค้าในอนาคต เหมือนที่เราเชื่อมั่นในธนาคารกลางปัจจุบันนั่นนะครับ
พอมีเงินเป็นสื่อกลางแล้ว ทีนี้ก็มาถึงเรื่องราคาของสิ่งต่างๆ บ้างค่ะ ว่ามันมาจากไหน
ครับ สมิธบอกว่าราคาที่เราจ่ายกันเนี่ย หรือราคาที่เป็นตัวเงิน nominal price มันมีองค์ประกอบหลักๆ อยู่ 3 ส่วน
มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีค่าจ้าง wage ที่จ่ายให้คนทำงาน กำไร profit ที่เป็นผลตอบแทนให้เจ้าของทุนหรือคนทำธุรกิจ
ค่ะ
แล้วก็ค่าเช่าที่ดิน rent ที่จ่ายให้เจ้าของที่ดินนะครับ
อ๋อ ราคาสินค้าก็คือรวม 3 อย่างนี้เข้าไป
ใช่ครับ ราคาสุดท้ายที่เราเห็นในตลาดมันก็เกิดจากการรวมต้นทุนทั้ง 3 ส่วนนี้ บวกกับเรื่องอุปสงค์อุปทานอีกที
แล้วสัดส่วนของ 3 อย่างนี้มันก็ต่างกันไปในแต่ละที่ด้วยใช่ไหมคะ อย่างค่าเช่าในเมืองใหญ่ ๆ แพง
ถูกต้องครับ ค่าเช่าที่ในนิวยอร์กย่อมสูงกว่าแถวชนบทมาก ๆ หรือค่าบริการนวดเหมือนกัน แต่ทำคนละที่ ราคาก็ต่างกันได้ เพราะค่าเช่า ค่าจ้าง ไม่เท่ากัน
ๆ ค่ะ
สมิธยังมีพูดถึงอุปสงค์ที่แท้จริงด้วยนะ หรือ effectual demand
คืออะไรคะ
คือไม่ใช่แค่ใครอยากได้ของสิ่งนั้น แต่ต้องเป็นคนที่อยากได้ และมีปัญญาจ่ายในราคาที่ครอบคลุมต้นทุนทั้ง 3 ส่วนนั้นได้จริง
อ๋อ ต้องมีกำลังซื้อด้วย
ๆ ใช่ครับ
แล้วลักษณะของแต่ละองค์ประกอบนี่เป็นยังไงบ้างคะ อย่างค่าจ้างแรงงานดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอำนาจต่อรอง
โดยทั่วไปก็เป็นแบบนั้นครับ ค่าจ้างขั้นต่ำสุดๆ เลย ก็ต้องพอให้แรงงานอยู่ได้ มีลูกหลานสืบทอดแรงงานต่อ
ค่ะ
แต่เวลาต่อรองมักจะเสียเปรียบเจ้าของทุน ส่วนกำไรเนี่ยจะถูกกดดันจากการแข่งขัน
อ๋อ ถ้ากำไรดีคนก็แห่มาทำตาม
ใช่ครับ พอคนเข้ามาแข่งเยอะกำไรก็ลดลงเรื่อยๆ จนเกิดสมดุลในระยะยาว ทุนมันก็จะไหลไปหาธุรกิจที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่าเสมอ
แล้วค่าเช่าที่ดินล่ะคะ ดูเหมือนจะพิเศษกว่าเพื่อน
ครับ ค่าเช่าที่ดินนี่มีลักษณะคล้ายๆ ราคาผูกขาดเลย เพราะที่ดินมันมีจำกัด ทำเลก็เฉพาะตัว ย้ายไม่ได้ หาอะไรมาแทนก็ยาก
เจ้าของที่ก็ได้เปรียบ
ใช่ครับ มักจะได้เปรียบ ค่าเช่าเลยเป็นส่วนที่เหลือจากหักค่าจ้างกับกำไรไปแล้ว
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมาก ทำไมค่าจ้างแต่ละอาชีพมันต่างกันเยอะจังคะ ทั้งๆที่ก็เป็นแรงงานเหมือนกัน
อันนี้สมิธอธิบายไว้ดีมากครับ เขาบอกว่ามี 5 ปัจจัยหลักๆ ที่ส่งผลต่ออุปสงค์อุปทานของแรงงานแต่ละอาชีพทำให้ค่าจ้างต่างกัน
มีอะไรบ้างคะ
1 คือ ความยากลำบากและค่าใช้จ่ายในการเรียนรู้ทักษะ อาชีพที่ต้องฝึกนานเรียนแพง ค่าจ้างก็มักจะสูง
อย่างพวกแพทย์วิศวกร
ประมาณนั้นครับ 2 คือความไม่แน่นอนของรายได้ อาชีพที่แบบงานไม่สม่ำเสมอ รายได้ไม่แน่นอนก็ต้องได้ค่าจ้างสูงชดเชย
อย่างงานก่อสร้างตามฤดู
ใช่ครับ 3 คือระดับความไว้วางใจและความรับผิดชอบที่ต้องแบกรับ
อ๋อ พวกทนายนักบินที่ต้องรับผิดชอบสูงสูง
ถูกต้อง 4 คือความน่าจะเป็นของความสำเร็จ คือบางอาชีพคนส่วนใหญ่ไม่รุ่ง แต่คนที่สำเร็จนี่รวยเละไปเลย
นักกีฬา นักดนตรีดัง
ใช่ครับ คนเก่งๆ ไม่กี่คนได้ส่วนแบ่งไปเยอะ 5 คือลักษณะงานที่ไม่น่าทำ
ๆ งานยาก สกปรก อันตราย
ประมาณนั้นครับ งานที่คนไม่อยากทำก็ต้องจ่ายสูงเพื่อจูงใจให้มีคนมาทำ
โห ครบถ้วนเลยค่ะ สรุปแล้วแก่นคิดจาก The Wealth of Nations ก็ทำให้เราเห็นว่าผลิตภาพจากการแบ่งงานกันทำเนี่ยสำคัญมาก เงินเข้ามาช่วยให้แลกเปลี่ยนง่ายขึ้น ส่วนราคาค่าจ้าง ก็มาจากต้นทุน 3 ส่วนคือ ค่าจ้างกำไร ค่าเช่า บวกกับปัจจัยเรื่องความยากง่าย ความเสี่ยง ความต้องการในตลาดแรงงาน
ครับผม ซึ่งสิ่งที่น่าชวนคิดต่อสำหรับยุคนี้ก็คือ ในโลกที่มันซับซ้อนขึ้น เชื่อมโยงกันมากขึ้น แนวคิดของ Adam Smith โดยเฉพาะเรื่องการแบ่งงาน แรงจูงใจส่วนบุคคลเนี่ย มันยังอธิบายความแตกต่างความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ที่เราเห็นได้ทั้งหมดหรือเปล่า
หรือมีปัจจัยใหม่ ๆ ที่เราต้องพิจารณาเพิ่ม
ใช่ครับ อาจจะมีปัจจัยใหม่ ๆ ที่ทรงพลังกว่าเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว ซึ่งเราอาจจะต้อง พิจารณาเพิ่มเติมกันต่อไปนะครับ